ก่อนไปดูคลิปขอกำลังใจจากคนดูกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอคนละครั้งปุ่มติดตามสีแดงๆกดติดตามและก็เปิดกระดิ่งสีทองเอาไว้เวลาลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนตามมาด้วยน้องผู้โชคดีบนหน้าจอที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปวิดีโอที่แล้วส่วนในคลิปถัดไปใครอยากเป็นน้องผู้โชคดีแบบนี้ฟังคำถามจากน้อนมาสคอตน้อนมาสคอตถามคนดูว่าคนดูชอบเลี้ยงสัตว์อะไรส่วนตัวใครชอบเลี้ยงสัตว์อะไรไว้ที่บ้านลงไปเมนใต้คลิปไปบอกนอนมาสคอตเลยจะเอาไปประกาศในคลิปถัดไป เอ้ยทุกคืนไอห้องหมาที่ฉันเลี้ยงหมาไว้มันชอบมีเสียงประหลาดตลอดเลยอ่ะต้องติดกล้องเอาไว้
โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย
Funny animal ever สัตว์ที่ตลกที่สุดตลอดกาลไอ้เด็กมึงดูที่หมามึงอะเอาอะไรซ่อนไว้ในปากอะ
โอ้ย โอ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออกโอ้ย
มึงจะเข้าไปได้ยังไงอะ
ปากใหญ่
ให้หมาหน่อย
แต่กูทำไมเนี่ย
เน้นๆ
เอ้ยของกัดหน่อยโอ้ยแข็งจังเลยอะโอ้ย ไม่กัดต่อยกว่าเอ้ย
เจ้านายกูออกจากบ้านแล้วเจ้านายกูออกจากบ้านแล้วไปกันเถอะไปกันเล่นน้ำ โอ้เอ็กดีโอ้เอ็กดีอยู่ไหน โอ้ยเอ็กดีโอ้ย เอ้ยไอหมาน้อยยังไงเป็นไงบ้างไอตัวน้อยเป็นไง
เอ้ยอะไรวะ เอ้ยอันนี้ถ่ายอะไรอยู่เนี่ยเอ้ย
น่ารักจังเลยขอมือหน่อยสิ
ไม่
อ๋อนี่ขนมเค้กดูซื้อมาเป็นครับคุณดูโอ้ดูไส้ช็อกโกแลตสิครับน่ากินไหมครับ
มันทำอะไรเอ้ย
ขี้ตีนหมาเอาล่ะถึงเวลานอนได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อย่ามาอย่ามากูอย่า
ย โอ้ยออกไปเลย
อย่ามากูของกูอันนี้อันนี้ของกูอันนี้ของกูโอ้ย
โอ้สุกเปียนบางอย่างอยู่ข้างในนั้น มาเบียน
ว้าย
เออดื่มน้ำหน่อยโอ้ย โอ้ยดื่มไม่พอใจลงไปดื่มอย่างนี้เลยเนาะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ โหขนมโอ้ยขนมโอ้ยหยิบไปหมดเลยขนตัวขนม มันรีดดูท่ารีดมันสิอลังการมากเลยอะ ฮัลโหล โอ้อะไรเนี่ย สวัสดี อุ้ยอืมอืม ไม่เอาอ่ะ
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับรถกูวะ โจรปล้นตัวเนี่ย เฮ้ยใครบีบแตรรถกูวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงใครวะ
โอ้ยนุชเรากำลังเรียกหาอยู่เลย
อุดมสมบูรณ์อืมใส่
เออเออไอไอเนี่ย
มึงเป็นมึงเป็นคนทำมึงก็ต้องเก็บมึงทำมึงก็ต้องเก็บ
อะไรเนี่ยโอ้
อาหารมึงมึงก็ต้องเก็บเองใครสั่งให้มึงทำลายถุงอาหารมึงทำมึงก็ต้องเก็บเอง
เออ
เช้านี้มีอะไรในหนังสือพิมพ์
ผมอร่อยแล้วกระดาษอะไรมันพิมพ์อร่อยเดี๋ยวเรา
เอ้ย
ได้เวลาอาหารแล้ว
โอ้ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี่นี่ ห้ามให้เหลือแม้แต่เม็ดเดียว อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะหมดแล้วไปแล้ว
โอ้มึงหิวโซมาจากไหนวะ
เอ้ยก็กุยกุยหมามึงนะ
ไอ้นั่นไปเพื่อนปลุกมาดิ
โอ้ อะไรอ่ะอุ้ยเสือหนีดีกว่า
เฮ้ยหมากูเป็นอะไรไม่รู้อะ เฮ้ยมึงเป็นอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยขอดูหน้าหน่อยเฮ้ยเจ้านายนี่หว่า
หมากูผีเข้าแน่เลย
เอาล่ะค่ะและนี่ก็คือกิ้งก่าที่น่ารักที่สุด
เฮ้ยใครยังขโมยกระทะทำไม
เฮ้ยเพื่อนนั่นซากหมาตายด้วยหว่าเฮ้ยไหนไหนเกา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 หน่อย
เออ โอ้ยอยู่
โอ้ยยังอยู่โอเคกูปล่อยมึงนอนต่อไปละกันเอ้ยดูคลิปนี้สิโอ้กูว่าไอ้ปลาตัวนั้นมันคุยกับกูแน่เลยอ่ะต้องอัดเอาไว้ โอ้ปลาเอ้ยวันนี้ เป็นไงบ้างข้างล่างอะ และนี่ก็คือ ลูกบอล
So this is why boxers are my favorite breed.
หมาผมชอบเล่น มากๆเลย
They don't have a in their face
นี่ผมจะโยนแล้วนะให้มาเลย
โอ้ โหปานเร็วสิเจ้านาย โอ้ยเร็วสิ อยากเล่นแล้ว โอ้โห
หาเล่นกันเล่นกันฮะแกไม่ได้เล่นกับใครหรอก
ไม่ยอมฉันต้องได้เล่นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าอะไรอ่ะเฮ้ย
อันออก โอ้ยออกไปอยากเล่นด้วย เดี๋ยวจะไม่ยอมไปไหนจนกว่าฉันจะได้เล่น
มันแหกโกงมาแล้วขั้นโฆษณาแป๊บเดียวตอนนี้ช่องเปิดระบบสมัครสมาชิก Membership แล้วเพียงเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทก็เป็นสมาชิกของช่อง OwenKingDoM ได้แล้วแค่ยี่สิบบาทนะยี่สิบบาทจริงๆราคาโคตรจะน่ารักใครสนใจไปสมัครเลย
ขาวอยู่ไหนขาวอยู่ไหนขาวอยู่ไหนเมื่อไรจะเอาขาวมาให้กิน
วายปู เป็นปูน้อยน่ารักปูน้อยน่ารัก
อะไรมนุษย์เอ้ยโอ้ โห
มึงโอเคเปล่า
เออ โอ้ยข้างล่างมันหนาวมากเลยอ่ะ เฮ้ยขึ้นดีกว่า
ตัวคนอ้วนเลย
โอ้ย
พร้อมกินน้ำนะ เออลืมลืม
โอ้ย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 
เออลืมลืม
โอ้ย
ตีแม่ง งานนี้มันสบายจริงๆเว้ย
เอ้ยมนุษย์
เอาเอาไปเอาไป
ขอของกินหน่อย เออขอบคุณมาก
เอาไปงอม เอามึงเอาไปเลย
เอาหมดเลยเอาหมดเลยวันนี้
โอ้ยกูโดนลิงปน แม่ทำอะไร
โอ้ยดูนี่อะไรเนี่ยของมนุษย์อ่ะ
อะไรอะแม่ตลกอะ
เอ้ยใส่ยังไงเนี่ยมันไม่เห็นมันเข้าเลยหรือเปล่าวะ เฮ้ย
ตลกก็แม่ตลกอะไรใส่อะไรดำๆ
เฮ้ยเอาเอาเอาไปนี่ของฟรีไม่ได้
อะไรอะแม่
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
แม่ไม่รู้เรื่องแล้วใส่ทำไม
เอ้ยไม่รู้เหมือนกันอ่ามนุษย์เอาคืนไป
As you all know,
อย่างที่คนรู้ กันนะครับ
monkeys are famous comedians in the animal world.
เจ้าลิงมันเป็นสัตว์ที่สนุกสนาน มากเลยแล้ววัน
Today, I challenge you to win the Stop Laughing Challenge.
นี้ เราจะมา
Today, I challenge you to win the Stop Laughing Challenge. Bad Boy will always smile when he achieves his goal.
รอยยิ้มรอยยิ้มอะไรมัน
คืออาจารย์บอกว่าไอ้ลิงมันยิ้มเมื่อมันบรรลุเป้าหมายมันแล้ว